สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาอ่านคอมเมนต์นี้ให้ฟังนะคะ จะมีใครบ้างนะคะที่จะเห็นต่างกับบุคคลนี้นะคะ เขาได้คอมเมนต์ว่า Higher Self เราบอกเสมอว่าจริงๆแล้วเราสามารถคิดและเชื่อมั่นได้ว่ายังไงก็ได้อยู่ด้วยกัน แต่ให้เราทำไปพร้อมๆกับการเยียวยาตัวเองค่ะ เพราะช่วงแรกๆเราจำเป็นต้องรู้ก่อนว่าเรารักคนคนนี้มากแค่ไหน และรักแบบที่ไม่เคยรักใครมาก่อน สิ่งที่เก็บไว้ทั้งหมดในใจทั้งหมดจะออกมาเพื่อให้เราฮิวค่ะ เราไม่จำเป็นต้องฝืนที่จะไม่ให้คิดถึงเขา หรือคาดหวังว่าจะได้อยู่กับเขาค่ะ เพราะยังไงก็ทำไม่ได้ เขาอยู่ในร่างกายเรา แต่ให้เปลี่ยนเป็นรักเขาไปพร้อมๆกับการเยียวยาตนเอง ไม่ง่ายค่ะสะบัดสะบอม ถ้าเราสามารถรักและมีความสุขกับ soulmate ได้หลังเจอ twin flame นั่นแปลว่าเราไม่ได้เจอ twin flame ค่ะ เพราะถ้าเป็น twin flame จริงๆ และตื่นรู้ Higher Self จะไม่มีทางปล่อยให้เรามีความรู้สึกรัก soulmate ได้ค่ะ นี่คือทั้งหมดที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เขาได้คอมเมนต์ไว้ค่ะ หลังจากฟังข้อความนี้แล้วทุกคนคิดว่ายังไงคะ รู้สึกต่างหรือว่ารู้สึกเห็นด้วยกับบุคคลนี้คะ อันนี้แคปมาไม่หมดนะคะ ที่พอจำได้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า มีเจอบททดสอบเป็นร้อยๆเลยค่ะ เจอแบบหนักมากๆทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกๆด้าน แล้วเขาก็บอกว่ามีช่วงหนึ่งที่เขาไม่มีเงินคู่ twin flame ของเขาก็ไม่มีเงินเหมือนกันนะคะ มันจะเป็นอะไรที่คล้ายๆกัน เราเป็นยังไงเขาก็จะเป็นเหมือนกันกับเราอะค่ะ ส่วนตัวนะคะ ผู้หญิงคนนี้สถานการณ์ต่างๆ ขั้นตอนต่างๆ จะเป็นเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนะคะก็เป็นแบบนี้เป๊ะเลย เหมือนทุกคำพูดของเขาอะค่ะ ไม่มีทางเลยที่เราจะ ลืม twin flame ของเราได้อย่าง 100% หรือว่าไม่ยึดติดเขาเลยอะค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะรักไร้เงื่อนไขกับเขาได้แล้ว หรือว่าตื่นรู้แล้วนะคะ เราก็จะไม่มีทางที่จะลืมเขาได้ ยิ่งถ้าเราตื่นรู้เราจะยิ่งรักเขามากขึ้น รับใจแล้วเราก็ยิ่งต้องการเขาหรือรักเขามากขึ้น แต่การรักเขาหรือต้องการเขาเราจะไม่ทำผิดนะคะ เราจะเชื่อมั่นและไว้วางใจในจักรวาล เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อย่างไรก็อย่างนั้น เราจะไม่บีบบังคับใดๆค่ะ เราจะเชื่อมั่นในทุกๆอย่างค่ะ โดยเฉพาะคู่ twin flame ของเรา เราจะไม่บังคับอะไรเขา ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง เราก็ปล่อยเขาไปก่อนนะคะ มันก็มีในบางช่วงอะค่ะ ที่เราอาจจะรู้สึกไม่ดี รู้สึกน้อยใจ ยังมีความกังวล แต่เราจะไม่ยึดติด มีความรู้สึกแบบนั้นนานๆค่ะ เราจะปล่อยวางได้เร็วขึ้น ถ้าเป็นในส่วนความสัมพันธ์แบบอื่นๆนะคะ เขาสามารถที่จะไม่ยึดติด สามารถที่จะปล่อยวางได้ สามารถ ค่อยๆลืมบุคคลนั้นได้ แต่ถ้าเป็นในคู่ของคู่ twin flame นะคะ ยิ่งเราห่างกันมากเท่าไหร่ ยิ่งเราพัฒนาเยียวยาตัวเอง เราจะยิ่งรักเขามากขึ้น เข้าใจเขามากขึ้นค่ะ รักไร้เงื่อนไขเขาได้มากขึ้นเรื่อยๆ หลายๆคนนะคะ อาจจะบอกว่าไม่ให้เราไปยึดติดกับคู่ twin flame ใครเข้ามาก็ให้เราเปิดใจให้กับบุคคลนั้น twin flame ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตคู่หรือว่าอยู่ร่วมกัน จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ลืมไม่ได้ ยิ่งอยากลืมยิ่งมีอะไรมาเตือน ยิ่งอยากลืมยิ่งเจ็บปวดค่ะ ยิ่งถ้าเป็นในช่วงที่รับใจแล้ว พออยากลืมเขานะคะ จะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่รุนแรงแล้วก็หนักมากๆ เพื่อมาเตือนเรา ไม่ให้เราตัดเขาอะค่ะ อันนี้ไม่ใช่งมงาย ถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าในส่วนตัวเป็นแบบนี้เลย แล้วก็คนที่มาปรึกษาหลายๆคนนะคะ ที่เขาเป็น twinflame ตัวจริง เขาก็จะไปเจอแบบนี้เลย เจอสถานการณ์รุนแรงหลังจากที่เรารู้สึกว่าอยากตัดแบบจริงจังและอยากตัดคู่ twinflame ของเขา เขาก็จะเจอสิ่งต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ ที่ค่อนข้างเจ็บปวดมากๆเข้ามาในชีวิตของเขา โดยที่เขาไม่คาดคิดเลยว่าจะเข้ามาได้จะเป็นแบบนี้ได้ นั่นแหละค่ะ หลังจากที่เจอคู่ twinflame ถ้าคุณสามารถรักบุคคลอื่นได้อีก นั่นก็แสดงว่าบุคคลที่คุณเจอก่อนหน้านี้เขายังไม่ใช่คู่ twinflame ของคุณนะคะ อันนี้ตามหลักของ twinflame เลย ไม่ว่าใครก็ตามที่เจอ twinflame ตัวจริงแล้ว เราจะไม่สามารถรักใครได้อีกเลย ถ้าเราไปรักบุคคลอื่นที่มาหลังคู่ twinflame ของเรา อันนั้นให้ตัดสินได้เลยค่ะว่าคนที่เราเจอก่อนหน้านี้ยังไม่ใช่คู่ twinflame ของเราค่ะ ประสบการณ์จริงๆส่วนตัวนะคะ จะเป็นแบบที่ผู้หญิงคนนี้เขาคอมเมนต์เลยค่ะ เป็นทุกอย่างเลย อาจจะมีในบางอย่างที่เขาไม่ได้พูดนะคะ เพราะว่า twinflame จะมีอะไรที่เยอะแล้วก็ลึกซึ้ง ซับซ้อนมากกว่านี้เยอะค่ะ แต่ถ้าเป็นหลักๆเลยจะตามนี้เลย twinflame จะไม่ได้มาคบกันหรือว่าคู่กันแบบง่ายๆอะค่ะ และที่สำคัญเลย twinflame ไม่สามารถตัดกันได้ ไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงกันได้ หรือว่าลบคนคนนี้ออกไปจากความรู้สึกของเราได้เลย ไม่ใช่การยึดติดนะคะ แต่ตามหลักแล้วทำไม่ได้อะค่ะ เขาจะวนเวียนอยู่ในความรู้สึกอยู่ในจิตวิญญาณของเรา อยู่ใต้สำนึกของเราตลอดเวลา ยิ่งถ้าเป็นช่วงแรกๆนะคะ จะทรมานมากๆ คิดถึงเขาตลอด 24 ชั่วโมงเลย ตลอดทุกครั้งที่เราลืมตาค่ะ บททดสอบของ twinflame ไม่ใช่มานานๆทีครั้งนะคะ มาแบบถี่เลย เรื่องนี้จบไปแล้ว เรื่องใหม่มาต่อเลย เรื่องใหม่มาอาจจะเจ็บปวดมากๆต่อเรื่องใหม่ พอเรื่องนี้ใกล้จบแล้ว เรื่องใหม่อาจจะ ไม่เจ็บมาก ไม่รุนแรงมากก็มาต่อ ทั้งรุนแรงทั้งไม่รุนแรงจะต่อกันเรื่อยๆอะค่ะ พอเสร็จเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่ากำลังจะดีขึ้นแล้วเรื่องนี้เรื่องใหม่มาเลย จะเป็นแบบนี้ค่ะ twinflame จะไม่ใช่แค่ว่า 2-3 เดือนครั้ง 4-5 เดือนเจอบททดสอบที่แรงๆครั้ง อันนั้นไม่ใช่นะคะ จะมาถี่ๆกันเลย จนเราเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะ ดีขึ้นเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าในเมื่อก่อนนะคะ เข้าใจทุกๆอย่างทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้เลย แต่อาการรักโลภโกรธหลงยังมีอยู่นะคะ แต่เราสามารถปล่อยวางได้เร็ว เราจะไม่ยึดติดสิ่งต่างๆ อันนั้นนานนะคะ นี่แหละค่ะ คือเส้นทางของ twinflame แบบคร่าวๆ เส้นทางที่เราไม่สามารถหลบหลีกหรือไม่เข้าเส้นทางหรือว่าเลือกตามเจตจำนงเสรีของเราได้นะคะ เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ถ้าเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คู่ twinflame เขาสามารถทำได้ แต่ ถ้าเป็น twin flame ไม่สามารถทำแบบนั้นได้จริงๆค่ะ เราจะไม่มีเจตจำนงเสรี มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาได้ reunion กับคู่ twin flame ของเขาแล้วค่ะ และตอนนี้เขากำลังทำภารกิจคู่กันอยู่ค่ะ และเขาก็บอกว่าหลังจากที่ได้ reunion แล้ว ไม่ว่าจะขออะไรทำอะไรก็สำเร็จง่ายมาก ได้ทุกสิ่งที่ต้องการ ได้ทุกสิ่งที่ตนเองปรารถนาเลยค่ะ จงภูมิใจนะคะที่เราเกิดมาเป็น twin flame ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะมี twin flame เราเป็นผู้ที่ถูกเลือกและถูกจัดสรรสรรสร้างขึ้นมาให้ทำบางสิ่งบางอย่างบนโลกใบนี้ให้ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครก็ตามหรือว่าคุณที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางนี้นะคะ จงเข้าใจและยอมรับกับทุกบททดสอบทุกปัญหาที่เกิดขึ้น เรียนรู้และเข้าใจยอมรับปล่อยวางกับสิ่งต่างๆที่เข้ามา ยอมจำนนกับทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ยอมจำนนได้ทั้งหมดและรักตัวเองเป็นนะคะ หลังจากนั้นคุณจะมีความสุขที่สุดในชีวิตของคุณ มีความสุขมากที่สุดมากกว่าบุคคลปกติทั่วไปอีกค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคู่ twin flame ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางนี้ค่ะ คุณคือบุคคลที่เก่งมากๆค่ะ คุณจะสามารถผ่านบททดสอบต่างๆนี้ไปได้ และเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นในวันข้างหน้า เพื่อที่จะช่วยเหลือสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ให้ดีขึ้นค่ะ